สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำบ้านหลังที่สองกัน บ้านหลังที่สองที่ผมก็จะทำตรงนี้เลย ผมคิดว่าบ้านหลังที่สองของผมมันก็น่าจะคล้ายๆกับบ้านหลังแรกของผมนั้นที่อยู่ตรงอ่าแถวๆที่ผมสร้างไว้อะทางนี้ก็จะเป็นทางเข้า ตรงนี้ก็จะเป็น เอ้ยไม่ใช่สิ ทางนี้เป็นห้องนอน ทางนี้เป็นทางเข้า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าทางเดินเล่น จากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมได้อ่าทำอ่าฟาร์ม sugar cane ตรงนี้ไป ตอนนี้มันก็ได้ผลผลิตมาค่อนข้างที่เยอะเลย ตอนนี้มันก็ยังโตไม่เต็มที่หรอก ผมก็ได้ฟาร์ม sugar cane ไปประมาณสักนี่เลยประมาณสักสองกล่อง ใช่เลย ตรงนั้นผมก็ยังไม่ได้ปลูกไว้เลย เพราะว่ายังไงผมไม่มีท็อตอะถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับท็อตล่ะ ผมต้องใช้ท็อตแปะด้วยไงกัน monster มันเกิดไงแถวๆบริเวณฝั่งนี้ ถ้าเราไม่แปะท็อตเดี๋ยวเราจะยังไงตอนเวลาเก็บเกี่ยวตอนกลางคืนแล้ว monster มันจะมาเกิดโดยเฉพาะ creeper เลย ผมก็ต้องทิ้งระยะตรงนี้ไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าผมฟาร์มจากตรงนู้นมาถึงฝั่งนี้มันก็ได้เต็มกระเป๋ากับอีกนิดหน่อยนะ เต็มกระเป๋ากับอีกหนึ่งชุดก็ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยนะ ตอนนี้ผมก็ปล่อยให้มันโตไปก่อน ผมคิดว่าถ้าผมทำบ้านไป มันก็อาจจะโตไปพร้อมกับตอนที่ผมทำบ้านเลยนะ โอเคมา เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างบ้านกันเลย ผมก็จะใช้เป็นไม้โอ๊กดำแล้วกันนะ ใช้เป็นไม้โอ๊กดำในการทำบ้าน เดี๋ยวผมต้องคิดออกแบบบ้านกันนะว่าผมจะทำเป็นยังไงดี มันก็คงต้องเป็นเหมือนเดิมนะ ความสูงมันอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย ผมก็จำความสูงไม่ได้ด้วยว่ามันความสูงเท่าไหร่นะ ที่ผมต่อขึ้นตรงนี้เนี่ย ประมาณสักเอ่อเจ็ดบล็อกประมาณนั้นหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวผมจะต้องทำอ่าทำเสาตรงนี้ก่อนประมาณสักเจ็ดบล็อก ใช้เป็นบล็อกนี้เลยดีปะเนี่ย อืมก็โอเค ใช้เป็นบล็อกนี้เลยแล้วกันนะ ประมาณสักเจ็ดบล็อกใช่ไหม ไม่รู้สิจำไม่ได้เจ็ดบล็อกแล้วกันนะหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาดไม่ได้เลยก็คือ pickaxe นั่นเอง เฮ้ย Enderman ไม่อยากมองหน้ากับมัน โอเคเดี๋ยวผมจะเอา pickaxe มาก่อน pickaxe ของผมตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ครึ่งเดียว ต้องถือไว้มือนี้แล้วก็สลับมาเป็นแบบนี้ โอเค อันนี้วางไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสูงไปหรือเปล่าวะ ประมาณสักหกแล้วกันนะ กินเนื้อก่อน กินเนื้อเสร็จแล้วก็โดดลงไปเลย เพราะว่าเลือดมันจะลดประมาณสักหนึ่งขีดครึ่งนะ ผมว่าก็น่าจะประมาณนี้แหละจำได้เลยตอนเวลาอ่าผมทำบ้านหลังแรกใช่ไหมผมโดดลงมาแล้วเลือดมันลดประมาณหนึ่งขีดครึ่ง ก็น่าจะประมาณสักหกบล็อกนี่แหละ ความสูงมันนะ ความสูงมันสูงประมาณหกบล็อกประมาณนี้เลยสองสามสี่ห้าหกโอเค เลือดลดเอ้ยเลือดลดดีจังเลยเนี่ย ต้องมี Feather Falling เวลสี่นะ โดดลงมาถึงจะไม่ตาย ไม่ใช่ไม่ตายสิ เลือดจะไม่ลดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค ประมาณนี้ ผมว่าหินไม่พอนะ ต้องไปฟาร์มหินจากฝั่งนู้นเลย ต้องไปฟาร์มมาเพิ่มมาเลยโอเค ไม่เป็นไร ฟาร์มมาเพิ่มก็ไม่เป็นไรหรอก ใช้เวลาฟาร์มก็แป๊บเดียวที่ผมจำได้นะว่าผมฟาร์มมาเยอะกูนี่นี่ แต่ทำไมมันเหลืออยู่แค่นี้ อืม เหลือน้อยจริงๆ โอเค เดี๋ยววางต่อเลยแล้วกันหนึ่งอ่าเดี๋ยวทำไมวางไม่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ตอนนี้ในหมู่บ้านผมก็ถือว่ามีสมุดดีนะ ผมคิดว่าผมเจอสมุดดีอยู่แค่อย่างเดียว นั่นก็คือ Unbreaking แล้วก็ที่ผมบอกว่าผมเจออ่าดีอยู่ประมาณสักสองอย่างเลย ผมเจอ Fortune สอง นะ แล้วก็ Fortune หนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันเป็น Fortune สาม ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่โชคดีกว่านี้นะ มันจะเป็นอะไรที่โชคดีกว่านี้มากเลย ถ้าเกิดว่าเจอที่มันเป็นเวลสามเวลสี่อะ Fortune เวลสอง แล้วก็ Unbreaking เวลสาม ต่อไปก็หา Mending นะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอ Mending เลยก็คงต้องหาไปเรื่อยนะ ตอนนี้เตียงนอนในหมู่บ้านของผมเหลือประมาณสักอืมประมาณสักหกเตียงเนี่ยที่ยังไม่มี เอ็น พี ซี เกิดนะ ผมก็ต้องรอให้ เอ็น พี ซี อ่าอีกประมาณสักหกเตียงนี่แหละ รอให้เกิดก่อน แล้วก็มาดูสมุดในตัว เอ็น พี ซี อีกทีว่าจะมีของดีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ผมสามารถอ่ายังไงเปลี่ยนเซต เอ็น พี ซี ได้ก็คือยังไงทำให้ เอ็น พี ซี สลบ แล้วก็รอให้ เอ็น พี ซี กลุ่มใหม่เกิดนะ นี่แหละวิธีของผม โอเค ไปเดี๋ยวไปขุดหินกัน ตรงนี้ผมวางไปห้าบล็อกนะ ก็ไม่ได้กะระยะมนจะพูดไงเมื่อกี้ โอเคไปไปคลิปนี้อ่าภาพจะดูแปลกๆนะ ไม่แปลกหรอก มันก็คือตัวเกมปกติแหละ เพราะว่าผมได้เอา shader ออกไปไง มันมี shader แล้วมันทำให้เกมผมกระตุกนะ ช่วงไหนที่ผมอัดคลิปไปไงอัดคลิปแบบไม่ไม่ได้จริงจังนะ แค่ test เฉยๆว่าพอปรับ shader แล้วมันจะเล่นได้หรือเปล่า มันเล่นได้เว้ย แต่พอมาอัดจริง ๆ ก็คือแบบนี้กดอัดแล้วมันเล่นไม่ได้นะ มันกระตุกบางช่วง ผมก็เลยไม่เอาดีกว่า เอาเป็นแบบไม่มี shader ดีกว่า ผมก็เลยเล่นได้ลื่นๆนะ ผมก็จะอัพคอมใหม่แล้วแหละ ก็คืออัพแค่ CPU เฉยๆ มันก็น่าจะลื่นขึ้นแหละไว้ให้ผมอ่ายังไง ได้อัพ CPU เสร็จก่อน แล้วผมก็จะมาเล่น shader เหมือนเดิมนะ อ่า คลิปนี้ก็เล่นแบบภาพแบบนี้ไปก่อน ภาพต้นฉบับไปก่อนนะ เดี๋ยวผมขอขุดหินตรงนี้ก่อนสักครู่แล้วกันนะ ตัดมาอีกทีตอนที่ผมขุดเสร็จแล้วแล้วกันนะ เพื่อประหยัดเวลาด้วย โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ขุดหินได้ทั้งหมด หนึ่ง ชุดกับอีก ยี่สิบห้า อัน ตอนนี้ก็มืดไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมต้องไปนอนก่อน ไม่อยากให้ creeper มันเกิดแถวๆบริเวณนี้นะ ถามว่าทำไมผมไม่แปะท็อตหรอ ก็อย่างที่เรารู้แหละที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าท็อตของผมมันไม่พอไง มันไม่มี โอเค เช้าแล้ว เมื่อกี้ผมเจอถ่านตรงนู้นนะ ผมไม่ได้ขุดมา ผมคิดว่าผมจะเอามาทำท็อตตรงนี้สักหน่อยนะ เอามาแปะไว้แถวๆบริเวณนี้กัน monster มันเกิดไง โดยเฉพาะกัน creeper เลย ซอมบี้ไม่เป็นไรนะ แต่ creeper นี่โอ้โห ตัวดีเลย ชอบมาระเบิดบ้าน ตรงนี้ผมต่อไป อ่า กี่บล็อกวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค ประมาณนี้ จะพอหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ มันต้องต่อ อ่า ตรงนี้ด้วย โอเค ไม่พอไม่เป็นไร ค่อยไปขุดมาใหม่ โอเค ประมาณนี้ เออเลือดลดขาหัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดูสิ อ่า iron golem ของผมมันไปเกิดอะไรบนหลังคาวะเนี่ย ซอมบี้อยู่ด้านล่างมันไม่ยอมเกิดนะ มันไปเกิดด้านบนแล้วก็ซอมบี้มันก็ไม่มีนะ บางทีนะซอมบี้ด้านบนเนี่ย แล้วก็พวก creeper พวก skeleton ซอมบี้มันมาเกิดด้านล่างกันเต็มเลย แล้วมันก็ไม่ลงมาตีด้วยนะ มันลงมาไม่ได้ไง เพราะว่ามันอยู่ชั้นบน เออ แล้วก็อีกอย่างนะทำไมผมตี เอ็น พี ซี iron golem มันไม่ตีผมวะ อันนี้ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเป็น Minecraft Bedrock ผมตีโดน เอ็น พี ซี นิดเดียว iron golem มันจะตีผมเลยนะ ถ้าเป็น Minecraft Java ตีโดน iron golem ไม่เป็นไร ไม่ใช่ตีโดน iron golem สิ ตี เอ็น พี ซี ไม่เป็นไรนะ อันนี้ผมงงมากเลย มันก็มีข้อแตกต่างกันตรงนี้แหละ ผมสามารถยังไงทำอ่าเปลี่ยนเซต เอ็น พี ซี ได้แบบง่ายๆเลย โดยที่ไม่ต้องไงระแวงว่า iron golem มันจะตีผมตอนไหนไง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี ก็ดีอยู่แหละ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้อง craft เป็นไม้โอ๊กดำ ผมจะ craft มาประมาณสักสี่ชุดเลย ต่อไปก็วางตรงนี้แบบนี้เลย บ้านหลังนี้ก็จะเหมือนกันกับบ้านหลังแรกของผมเลยนะเนี่ย เปลี่ยนอยู่แค่ ไม่ใช่สิ แตกต่างกันอยู่แค่ไม้นะ ไม้บ้านหลังแรกของผมเป็นไม้ไม้โอ๊กธรรมดา อันนี้เป็นไม้โอ๊กดำไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมยังไม่มีกระจกเลยอ่ะ เอ๊ะผมมีหรือเปล่านะกระจกเนี่ย โอเคกระจกตอนนี้ยังเหลือนะ ดีนะที่ผมไม่ได้ทิ้งกระจกตอนที่ผมเผาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เนี่ย เผากระจกแล้วก็ craft แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่ผมไม่ได้ทิ้งไปก่อนหน้านี้นะ ถ้าเกิดว่าทิ้งไปโอ้โหต้องไปตามหาใหม่อย่างแน่นอนไงมาทำกระจกใหม่อ่ะ ก็ดีแล้วที่ผมไม่ได้ทิ้ง โอเคทุกคนตอนนี้ก็วางตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ฝั่งนี้ด้วยอ้าวฝั่งนี้ยังไม่ได้วางดีหว่า ตรงนี้ยังไม่ได้วางเลย โอเคเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ก่อนแล้วกัน นึกว่าวางไปแล้วอ้าวลืมลืมเอาขวานมา เดี๋ยวต้องไปเอาขวานก่อน ตอนนี้ผมไม่มีขวานเพชรเลย ผมมีแค่ขวานขวานเหล็กธรรมดา ก็ไม่ธรรมดานะครับ ขวานเหล็กก็ถือว่าเป็นขวานที่ดีเลย อ้าวเฮ้ยฝนตกเฉยเลย ฝนตกทำไมเนี่ย ทำอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ย พูดก็ยังจะไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ฝนตกแล้วมันก็มากลบเสียงผมด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปปรับเสียงในตอนที่ผมตัดเอาแล้วกันนะ ปรับเสียงฝนเนี่ย เสียงฝนในเกมเนี่ยผมก็จะปรับเอาเลย และมันก็แปลกอีกอย่างหนึ่งนะ ผมไปเล่น Minecraft เอ่อเวอร์ชันเท่าไหร่วะหนึ่งจุดสิบเจ็ดหรือเปล่า ประมาณ หนึ่งจุดสิบเจ็ด หนึ่งจุดสิบหก นี่แหละ Minecraft เอ่อ Minecraft Java นี่บอกเลยฝนไม่ตกสักที โอ้โห กว่าจะหาฝนตกได้แต่ละที มันจะนานอะไรขนาดนั้น เล่นมาตั้งนานฝนไม่ตกเลยบางทีนะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันหลังๆมา หนึ่งจุดสิบแปด หนึ่งจุดสิบเก้า ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ผมก็จำไม่ได้ด้วย ฝนตกอย่างบ่อยอ่ะ นี่แหละจุดแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าๆนะ โอเค ตรงนี้ทางเข้าประตูก็คือทางเข้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำผิด เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำผิด ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มั่วแล้วผมเนี่ย มั่วเฉยเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำผิดเฉยเลย ทำไปทำมาตอนนี้ก็เริ่มจะงงแล้ว ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเอาทางเข้าบ้านเป็นฝั่งนี้ใช่ไหม แต่ผมไปทำทางเข้าบ้านฝั่งนู้นเฉยเลย โอเค เดี๋ยวผมต้องแก้ไขตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เพื่อที่จะได้ให้มันดูไม่งงซะหน่อย แล้วผมต้องไปขุดตรงนี้ออกด้วยเนี่ย ขุดตรงนี้ออกเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็น เอ่อ เนี่ย ตรงแปะกระจกด้วย แล้วผมจะวางเต็มทำไมวะเนี่ย โอเค แล้วต้องขุดตรงนี้ออกด้วย สี่อัน โอเค ตรงนี้ และตรงนี้เราก็ทำถูกแล้ว ต่อไปก็ขุดตรงนี้ นี่เลย ขุดออกให้หมด ผมรู้สึกว่าทำไมมันดูสูงๆเกินไปมากวะเนี่ย มันเกินไปจริงๆนะ ความสูงเนี่ย น่าจะต้องแก้ไขแล้วแหละ ความสูงตรงนี้ เอ๊ะ หรือไม่ต้องแก้ไขดีวะ เออ มันอาจจะต้องแก้ไขก็ได้นะ แปะอย่างนี้เพิ่มเนี่ย แบบนี้ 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 โอเค แต่ผมต้องวางแบบนี้ด้วยนะ ก็คือแบบนี้ ไม่ให้กระจกมันดูบานมันสูงเกินไปอ่ะ โอเค เดี๋ยวต้องปิดตรงนี้ไว้ แบบนี้ แบบนี้ ปิดไว้ให้ครบทุกด้านเลย ตรงนี้ผมก็จะไม่ขุดออกหมดดีกว่านะ จะทำให้มันแตกต่างกับบ้านหลังแรกของผมด้วยนะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นทางเข้าประตู โอเค ตรงนี้จะไม่ขุดนะ จะมีประตูสักกี่บานวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกบานนี่แหละ ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะทำเป็นทางไง ทางประตูเออทางเดินออกเดินเข้าแหละ ต่อไปก็ต้องไปปิดหลังคาด้านบนด้วย ผมจะใช้เป็นบล็อกอะไรดีเนี่ยปิด สงสัยคงต้องเป็นบล็อกหินเหมือนเดิมนั่นแหละ ตอนนี้ไม้โอ๊กดำของผมก็ยังเหลือเยอะนะ ยังเหลือเลย โอ้โหรำคาญเสียงฝนมากเลยตอนนี้ เมื่อไหร่ฝนจะหายตกเนี่ย เมื่อไหร่จะมืดด้วย อ่ะว่าง่ายๆเถอะ เมื่อไหร่จะมืด อยากนอนแล้วก็ให้ฝนมันหายตกเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ได้แปะเลย โอเคได้แปะตรงนี้ด้วย แบบนี้ แบบนี้ นี่เลย แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ปิดไว้ด้วย ตรงนี้ด้วย ปิดให้หมดเลย แล้วก็เหลือแค่ทางเข้า ตรงนี้ยังไม่ได้แปะเลย ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วยังยังไม่เสร็จ ต่อไปก็ไปหาหากระจก ไม่ใช่หากระจกสิ หาหินเพื่อที่เอามาแปะด้านบน เออใช่ เดี๋ยวต้องแปะไว้ก่อนเลยตรงนี้ ทำเป็นที่หลบฝนไว้ก่อนนะ แบบนี้เลย เดี๋ยวต้องแก้ไขไอ้ตรงนี้ด้วย ตรงเป็นที่มันเป็นไม้เนี่ย โอเคแบบนี้ ผมว่าต้องต่อขึ้นด้านบนนะเนี่ย ไม่ต่อขึ้นด้านบนมันวางไม่เสร็จอ่ะ มันวางยาก โอเคเดี๋ยวผมต่อขึ้นด้านบนดีกว่า แบบนี้เลย แล้วก็วางแบบนี้ มีความแตกต่างจากบ้านหลังแรกนะ <laughs> ในการทำด้วย รู้สึกว่ามันจะทำยากกว่าบ้านหลังแรกหรือเปล่าวะเนี่ย เพราะว่าตอนที่ผมทำบ้านหลังแรกผมก็กะระยะไว้ด้วยไงว่าผมจะทำอะไรเป็นยังไง อันนี้คือไม่ได้กะระยะอะไรทั้งสิ้นเลยก็คือแบบทำไงมันลืมว่าความสูงมันอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้เหลือสามสิบ แล้วก็ต่อไปก็ห้องนี้ด้วย ห้องนี้ด้วย ตอนนี้หินในตัวของผมหมดเป็นที่เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมจะไปขุดหินตรงนั้นก่อนเลยแล้วกันนะ กระจกผมก็เดี๋ยวค่อยมาวางกระจกดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปขุดหินก่อน หลังคาผมก็จะไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก หรืออาจจะตกแต่งอะไรมาก อันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกที ผมก็จะใช้ไม้โอ๊กธรรมดานะในการทำหลังคาเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ดูดิ ไม้โอ๊กแบบนี้มันเหลือเยอะมาก ดูดิในกล่องก็ยังมีอ่ะ เพราะว่าผมได้ อ่ะ ตรงนี้มันมีหมู่บ้าน ผมก็ได้มาขุดหมู่บ้านออกจนหมด แล้วมันก็เหลือไม้ไม่ไง ไม้ไอ้เป็นบล็อกบันไดอ่ะ ผมก็เลยจะเอาตัวนี้แหละไปทำเป็นหลังคาบ้านของผม ตรงนี้มีฐาน ว้าวดีเลย ฝนหายหรือยัง โอเค ตอนนี้ก็น่าจะใกล้มืดแล้วแหละ เดี๋ยวผมขุดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่ผมขุดเสร็จเลยแล้วกันนะ เพื่อประหยัดเวลาด้วย โอเคทุกคน ตอนนี้พอก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ผมขุดได้ทั้งหมดห้าชุดกับอีกหกอัน พอก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ้าไม่พอก็มาขุดเอาใหม่เหมือนเดิม เพราะว่ายังไงก็น่าจะพอแหละ ประมาณสักห้าชุดเลย เอา ด้านนอกฝนหายตกเฉยเลย โอเค เดี๋ยวไปนอนก่อน ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วไม่เห็นเม็ดฝนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปนอนก่อนดีกว่า มี monster เกิดหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ตรงนั้นมีซอมบี้หนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวไปนอนก่อน นอนให้ฝนมันหายตกแล้วก็อย่าให้อ่า monster มันเกิดด้วย ตอนนี้ sugar cane ของผมก็โตเต็มที่แล้ว ดูดิ มันขึ้นสามแถวหมดทุกอันแล้ว ก็ถือว่าโตเต็มที่แล้วแหละ เสียดายฝั่งนู้นยังไม่ได้ปลูกเลย ถ้าเกิดว่าผมปลูกมันก็น่าจะได้เยอะกว่านี้แหละ เดี๋ยวเราต้องไปนอนให้มันเช้า โอเค นอนเลย เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไปนอนใต้เตียงอ่ะนั่น ดูดิ ผมไปนอนใต้เตียงเฉยเลย ผมนอนฝั่งนี้เมื่อกี้ ไม่ได้นอนในเตียงนะ โอเค เดี๋ยวต่อขึ้นไปตรงนี้ ผมไม่ได้เอาขวานมา โอเค เอาขวานมา นึกว่าไม่ได้เอาขวานมา จะได้ขุดไม้ตรงนี้ออกด้วย เผื่อตอนเวลาทำเสร็จ เอาละทุกคน ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปผมก็ต้องไปวางกระจกกันเลย เดี๋ยวต้องขุดไม้ตรงนี้ออกด้วยนะ ไม่ขุดออกเดี๋ยวเกะกะ ตอนนี้กระจกผมมีทั้งหมดสามสิบแปดอันใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปดูนะ จำไม่ได้แล้ว ใช่หรือเปล่าวะ อ่าไม่ใช่สามสิบแปดอันดิรวมกับนี้ด้วยเออก็น่าจะมีเยอะอยู่แหละตอนแรกกระจกของผมมันไม่ได้ติดกันนะตอนเวลาผมวางแบบนี้แต่อยู่ดีๆมันก็ติดกันเฉยๆน่าจะเป็นเพราะ OptiFine หรือเปล่านะดูดิกระจกมันไม่ติดกันอ่ะมันเป็น เหมือนกระจกแผ่นเดียวอ่ะดูดิอย่างสวยอ่ะกระจกแบบนี้นี่เลยแบบนี้เอ๊ะหรือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ววะอันนี้ก็ไม่คุ้นนะดูดิมันเป็นแบบนี้มันดูสวยเลยถ้าเป็นก่อนหน้านั้นตอนที่ผมทำบ้านมันเป็นกระจกที่มันไม่ติดกันแบบนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าสวยเลยแหละเดี๋ยวต้องไป craft เพิ่มตอนนี้หมดแล้วโอเคเดี๋ยวอ่า craft กระจกแบบนี้เลย craft ให้หมด อ่าได้ทั้งหมดสองชุดไม่ใช่สองชุดดิหนึ่งชุดกับอีกสิบหกอันแล้วก็เหลือเศษอีกสี่อัน ได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าน่าจะต้องได้ทำบ้านอีกหลังแน่ๆเลยเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ทำแหละเพราะว่ามีบ้านแค่สองหลังพอมันต้องมีบ้านสองหลังนะเพราะว่าบ้านหลังแรกก็เอาไว้ตรงนั้นก็คือฟาร์มข้าวฟาร์มอ่าฟาร์มสัตว์นั่นแหละตรงนี้เราต้องอยู่นานไปหน่อยนะแบบว่าต้องอยู่นานๆนั่นแหละฟาร์มจนกว่าจะได้สมุดดีๆถึงเราจะกลับไปไงกลับไปที่บ้านหลังแรกของเราอันนี้ก็ต้องอยู่แบบยาวๆเลยจนกว่าจะฟาร์มแล้วของมันฟูอ่ะถึงเราจะกลับไปบ้านได้โอเคตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ทำเป็น หน้าต่างไม่ใช่หน้าต่างสิทำเป็นประตูเออลืมเฉยเลยจะทำประตูก็ลืมเฉยโอเคเดี๋ยวต้องขุดตรงนี้ก่อนแล้วก็แปะแบบนี้แบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็วางแบบนี้ไปขุดตรงนี้ออกสองบล็อกแล้วก็วางแบบนี้โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จนี่หว่าเหลือตรงนี้ด้วยเฮ้ยกระจกไม่น่าจะเหลือเนี่ยดูดิดูทรงแล้วไม่เหลืออย่างแน่นอนกระจกเหลือแค่นิดเดียวผมจะไม่ทิ้งนะกระจกเนี่ยเก็บของไว้เลยเก็บนี่ไว้เก็บหินเก็บหินอ่าเก็บไม้ต่อไปก็เอาเตียงนอนเออเตียงนอนผมก็เอาไปแล้วนี่เดี๋ยวผมจะต้องตกแต่งภายในก่อนนะก็คือเอาไม้นี่ไปตกแต่งภายในผมจะตกแต่งภายในเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งที่ผมลืม craft ไปเมื่อกี้ก็คือการ craft ประตูนั่นเอง ผมจะมา craft ประตูแท้ๆแต่ไม่ได้ craft เฉยเลย โอเคประมาณสักสามบานสามบานไม่พอต้องการอีกสามบานโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกประมาณนี้เจ็ดอันเลยโอเคครับมา ได้ครบพอดีแบบไม่ต้องทิ้งเลยตรงนี้ก็วางไว้สองอันแล้วก็ตรงนี้ก็วางไว้สองแบบนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็วางไว้สองนี่เลยโอเค ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จนะเหลือแค่ตกแต่งภายในตกแต่งภายในผมก็จะทำแบบนี้นะอ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววางผิดไม่ใช่แบบนี้สิอันนี้มันค่อนข้างที่จะวางยากนะบล็อกบล็อกบันไดแบบนี้เนี่ยนี่ต้องวางแบบนี้แล้วก็แบบนี้ผมว่าผมต้องกลับไปที่บ้านหลังแรกเลยไปตกแต่งบ้านหลังแรกให้มันเป็นแบบนี้ด้วยให้มันดูสวยเหมือนกันอะประมาณนั้นเลยแต่ผมก็ยังไม่กลับไปตกแต่งหรอกเอาไว้ก่อนบ้านหลังแรกของผมเนี่ย ก็ทำบ้านหลังที่สองไปก่อนนะ โอเคต่อไปก็ตรงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ายังไม่เสร็จนี่หว่าตรงนี้หนึ่ง สอง สามเอ้าขาสามเฮ้ยทำไมผมทำอะไรไม่เคยเสร็จเลยวะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเอากระจกมาแปะเพิ่มแล้วนึกว่าจะเสร็จแล้วยังไม่เสร็จนี่หว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้หลังคานะหลังคาผมค่อยไปตกแต่งทีหลังก็ได้นะหลังคาเนี่ยเพราะว่าทำหลังคามันก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแหละหลังคาก็ทำแบบปกติเลย ต่อให้มันเป็นแบบเหลี่ยมๆก็แค่นั้นก็น่าจะเสร็จแล้วแหละต่อไปก็กระจกประมาณสามบานหนึ่ง สอง สามโอเคกระจกสามบานเดี๋ยวต้องไปแปะกระจกก่อนสามบานด้านในตามจริงก็แปะด้านนอกก็ได้นะแต่ไม่รู้จะเดินเข้ามาด้านในทำไมเนี่ยโอเคตรงนี้ตรงนี้ก็คือห้องนอนของผมมันเองตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของอาจจะเป็นห้องเก็บของก็ได้นะหรือไม่ก็ทำเป็นห้องครัวเหมือนบ้านหลังแรกไงโอเคตรงนี้ก็น่าจะเสร็จไปแล้วนะไม่น่าจะมีอะไรแบบที่ต้องได้ทำแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขาดอยู่อย่างหนึ่งนี่เลยทางเดินแบบนี้หนึ่งสองสามสี่แบบนี้ต้องทำให้ครบทุกด้านฝั่งนี้ด้วยหนึ่งสองสามสี่ ยังยังไม่เสร็จ ใช่แล้วยังไม่เสร็จ มันต้องตกแต่งอะไรเพิ่มอืมตกแต่งอะไรเพิ่มเหรอนี่เลยต้องเอาบล็อกสีดำบล็อกสีดำอะไรไม้โอ๊กสีดำแปะไว้ตรงนี้นี่เลยแล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้มันก็ต้องมีการตกแต่งบ้างแหละบ้านหลังแรกผมทำไม่สวยอะไรขนาดนี้เลยนะเนี่ย โอเคต่อไปก็แปะท็อตได้เลยตามจริงผมไม่ต้องแปะท็อตก็ได้นะผมไปหาโคมไฟจากชาวบ้านเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้าเราอ่าให้ชาวบ้านเปลี่ยนอาชีพมาเป็นอาชีพพ่อค้าขายสมุดมันจะมีโคมไฟแลกอยู่นะหนึ่งตัวสามารถแลกได้สิบหกอันโคมไฟนะแล้วเราจะได้เลเวลมาค่อนข้างที่เยอะเลย นั่นแหละคือตัวฟาร์มเลเวลในการเล่น Minecraft เราต้องมีตัวฟาร์มเลเวลด้วยนั่นก็คือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ใช่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ในการเล่น Minecraft ตัวฟาร์มเลเวลอันดับหนึ่งของผมเลยก็คือ หมู่บ้านนั่นเองอันดับสองก็น่าจะเป็นเตาเผาเตาเผามันฝรั่งนะแต่มันก็ไม่น่าจะได้มันได้เลเวลไม่อิสระเท่ากับมาแลกของจากชาวบ้านตรงนี้นะเลเวลที่เราได้มาจากการเอ่อเผามันฝรั่งนะมันมันต้องกดรับในทีเดียวอ่ะมันไม่สามารถกดรับทีละนิดทีละนิดได้ไงมันต้องกดรับแบบทีเดียวเลย ถึงเราจะนี้ได้อาจจะสังเกตได้เลยตอนเวลาที่ผมเปิดคลิปเปิดคลิปยังไงตอนที่ผมเปิดคลิปกับท้ายๆคลิปเสียงของผมมันจะไม่เสมอกันนะไม่เสมอกันยังไงเหรอตอนที่ผมเปิดคลิปอย่างเช่นอ่าสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับประมาณนี้เสียงของผมมันจะดูเนอๆเสียงจะดูค่อยๆแบบเหมือนคนไม่มีแรงนะถ้าเป็นช่วงหลังๆตอนที่ผมมาถึงช่วงเวลานี้ก็คือเสียงมันมาเต็มที่แล้วก็ยังไงเออเสียงมันมาเต็มที่ถูกต้องแล้วก็เลยทำให้ดูเสียงหลังๆนี่เสียงจะดังกว่าเสียงแล้วก็เสียงคำพูดมันก็อาจจะดูเยอะกว่าตอนเปิดคลิปตอนแรกๆนะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่ามันต้องให้แบบไงเสียงเรามันเปล่งออกมาก่อนถึงเราจะเนี่ยพูดไปต่อได้เหมือนกับว่าเนี่ยเหมือนต้องร้องเครื่องก่อนอะผมก็พยายามปรับตัวในการที่ผมตอนเวลาเปิดคลิปจะไม่ย้ำให้เสียงจะพยายามไม่ให้เสียงมัน drop นะ ก็จะพยายามทำแบบนั้นแหละ พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้มันก็ยังอยู่แค่ช่วงเริ่มต้นเฉยๆ ช่วงเริ่มต้นเออ <laughs> ลิ้นพันกันทุกทีเลยโอเค ตอนนี้บ้านหลังแรกของผมก็ยังยังไม่เสร็จขาดอยู่อย่างเดียวมัวแต่พูดไงพูดเดินเข้าบ้านพูดแล้วก็เดินเข้าบ้านเดินออกบ้าน โอเคเดี๋ยวเราต้อง นี่เลยเสร็จสมบูรณ์บ้านที่เหลือก็ต้องรอแค่ ตกแต่งอะไรเพิ่มเติม โอเคเดี๋ยวเก็บของไปก่อนผมคิดว่าคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะก็น่าจะทำได้แค่บ้านนี่แหละทำบ้านทำบ้านหลังที่สองก็น่าจะมีประมาณนี้แหละอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอาชีพของชาวบ้านของผมก่อนว่ามีอะไรบ้างว่ามีอันไหนที่น่าสนใจบ้างโอเคเดี๋ยวนอนก่อนโอเคไปกันเลยไปดูสมุดกันว่ามีอะไรดีบ้างผมก็ทิ้งระยะไปประมาณสักพักแล้วแหละ ก็น่าจะมีของดีๆอยู่แหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปอย่าออกมามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่ผมยังไงอะตอนที่ผมเล่นเกม Minecraft แล้วผมพยายามศึกษาหาสมุดใช่ไหมผมศึกษาอย่างเช่นว่าสมุดนี้ใช้งานยังไงอ่าสมุดนั้นใช้งานยังไง ผมใช้เวลาแค่ สอง วันเองนะ ใช้เวลาแค่ สอง วันเอง ตอนนั้นผมทำฟาร์ม เอ็น พี ซี เอ่อใน Minecraft Bedrock นะ ผมก็เล่นในคอมนี่แหละ ผมเปิดเว็บไซต์แล้วก็ดูด้วยว่าสมุดอ่า Unbreaking Mending มันใช้กับอะไร อันไหนมันใช้รวมกับสมุดเวทมนต์ไม่ได้อะไร โอ้โห ผมไงนั่งศึกษา อย่างเช่นเราแลกของแบบนี้ผมก็ไปเปิดเว็บไซต์ดูไงว่าอันนี้มันแลกยังไง โอ้โห ไม่ใช่มันแลกยังไงสิ มันตีรวมกับอะไรได้บ้าง โอ้โห เอาแบบรู้จริงๆเนี่ย อันนี้สมุด Infinity ตัวเดิมนะ ไม่น่าจะมีอะไรแหละผมก็จะยังไม่แลกของจากชาวบ้านนะ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องรอให้ sugar cane มันโตแบบโตเต็มที่แล้วผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ แล้วผมก็จะเอามาเก็บไว้กล่องตรงนี้ เก็บไว้ในกล่องตรงนี้เลย แล้วก็ craft ทีเดียวก็คือ craft ให้หมดเลย แล้วก็มาแลกของแบบทีเดียวเลยไง อ่า มันมีอ่าการจำกัดด้วยนะ เราสามารถแลก emerald ได้ทั้งหมด สิบหก อันนะ ในการแลกกับกระดาษเนี่ย นั่นแหละคือขีดจำกัดในการแลกต่อวันนะ เราก็ต้องรอให้วันถัดไปถึงเราก็สามารถแลกได้เลย ผมไม่ต้องพูดก็ได้นะ คนดูก็รู้ๆกันอยู่แหละ ผมแค่พูดไปเฉยๆนะ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำบ้านตรงนี้นะ แต่ไม่เอาดีกว่า ไปทำฝั่งนู้นก็ดีอยู่แล้วแหละ บ้านก็ทำเสร็จเหลือแค่หลังคา หลังคาก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้ว ไว้ได้ค่อยไปตกแต่งภายหลังเอาแล้วกัน โอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมจะเล่นต่อก็ ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ